สวัสดีค่ะซาร่าเยอรมันชาแนลมาอีกแล้วนะ วันนี้เรามานั่งที่สวนหลังบ้านเนาะ นี่ตรงด้านน้ำพุนะคะ ด้านน้ำพุนะ แล้ววันนี้ซาร่าจะมาทำ เอ่อ ไปเก็บไอ้นี่มา แตงนะ ไปเก็บเก็บแตงกวามานะคะ นี่แตงกวาของเรานะ จากต้นนะ จากสวนเลยนะคะ เรามาตำแตงกันแล้วก็มะเขือเทศ นี่ มะเขือเทศก็จากสวนนะจ๊ะ นี่ของเราสุกแล้ว เริ่มสุกแล้วนะคะ เนอะ ตำแตงกันนะเพื่อนๆ เก็บมาจากสวนเลยนะ นี่ปูปูปู นะ ปูปลาร้านะ ตำแตงปูปลาร้านะ นะคะ เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาตำกันนะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็เรามีไก่ด้วยนะ หืม หอมมาก ไก่ทอดร้อนๆจ้า ไก่ทอดร้อนๆนะ แล้วก็มีขนมจีนนะเพื่อนๆเนาะ มามามา เราขอทำกันก่อนเนาะ ปิดก่อนนะ เพราะว่าแมลงวันมันเนาะ กวนจังเลยแมลงวันนะคะ มา เรามาตำแตงกันนะคะ นะ เอาละค่ะ เราก็ตำพริก ใส่ไอ้นี่มาแล้วนะ ใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่มะนาวนะคะ เนาะ เราก็ใส่นี่เลย นะคะ นี่ จากสวนเรานะ นี่ ใส่ไปเลย หอมหอมมะเขือเทศใหม่ๆสดๆนะคะ ใหม่ๆสดๆค่ะ เนาะ อืม ใส่น้ำปลา นะคะ แล้วก็ น้ำปลาร้า แซ่บๆไปเลย เนาะ แล้วปูนะคะ ปูนะ ปูละล้างแล้วเนาะ มะนาวอีกนิดนึง หอมหอมเพื่อนๆ หอมมากหอมไม้ นะคะ เดี๋ยวขอคนก่อนเนาะ หอมจริงๆเพื่อนๆ ชิมก่อนเนาะ อืม มะนาวนิดนึง อุ้ยขอโทษนะคะเพื่อนๆ ลมพัด เนาะ เอาละค่ะ ได้ที่แล้วได้ที่แล้วหืม นัวแซ่บมาก อันนี้แตงกวาจากสวนเรานะ เราเก็บวันหนึ่งโอ้โห เมื่อวานได้สิบกว่าลูก วันนี้ได้ลูกหนึ่ง แล้วก็เก็บมาเรื่อยๆทุกวันเลยเนาะ ใส่ไปเลยซาร่าไม่เอาเอ่อ เม็ดแตงใส่นะ เพราะว่าเม็ดแตงเขาจะทำให้เป็นน้ำเนาะ นะคะ อื้อหือ อื้อหือสี อื้อหือคุณเอ๋ย ปูนานะจ๊ะ ของเราปูนานะ อื้อหือ นี่ ดูซิเพื่อนๆ เอามือนี้ดีกว่า นี่ เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย เนาะ โอ้ยแซ่บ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  อื้อหือ นะ แซ่บเลย นะคะ มา เดี๋ยวเรามากินกันนะ เทใส่จานเนาะ เอาละค่ะ เรามาเทกันเลยเนาะ ใส่จานเลยแล้วเรามากินกันนะเพื่อนๆ อื้อหือ โอ้ยแซ่บๆเลยค่ะ นะคะ อื้อหือ ตำแตงจากสวนเราเองนะ อื้อหือ แซ่บๆ นี่ เรามีปูด้วยนะ อือหือ กินกับขนมจีนนะจ๊ะ เนาะ ปิดไว้ก่อน กลัวแมลงวันเนาะ หืม ดูเพื่อนๆ อืม เดี๋ยวก่อนนะ เอาอะไรหนุนนิดนึง เพราะว่า กลัวน้ำจะหก มันเอียงที่มันไอ้นี่นะเพื่อนๆ อืม โอเค ได้แล้วเนาะ โอ้ยเพื่อนๆ นะ มา เห็นไหมเอ่ย นี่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  อุ้ยดูปูปูปู อื้อหือ อื้อหือ ปูปู อื้อหือ เอาละค่ะ ขนมจีนนะเพื่อนๆ ตำแตงยั่วๆเลยจ้า แซ่บๆเลยนะ นี่เพื่อนๆยั่วๆเลยนะ อ๋อ ไม่ใช่แมงวันนะอ่ะแมงวันนี่นะ มา เพื่อนๆมา ตำแตงกันเนาะ อื้อหือ อื้อหือ มะระ จากสวนอีกแล้วนะ เนาะ นะคะนี่ผักจากสวนหมดเลยนะ เก็บมาสดๆนะคะ นี่ยั่วๆเลยเพื่อนๆ อื้อหือ อื้อหือ อืม มะระขี้นกนะ อืม อื้อหือ แซ่บจริงๆ เพื่อนๆ อืม ปูของเราเดี๋ยวเราจะดูดปูนะ ปูนา อือหือ อร่อย โอ้ยนึกว่าไม่เผ็ด อืม ใช้มือ ใช้มือนะคะเพื่อนๆล้างมือแล้วนะ อือขนมจีน ยั่วๆ ขนมจีนยั่วๆนี่มาตำแตง อืม ไก่ทอดร้อนๆร้อนอยู่ อื้อหือ อร่อย เนี่ย กับผักนะเพื่อนๆ อร่อยมากมาก อือหือ นึกว่าไม่เผ็ด โอ้ย เผ็ด กระดาษเช็ดชู่มันปลิว อือหือเพื่อนๆอืม อร่อยสุดๆ มามา อือนี่ อืม มีปูด้วยนะ อืม ผักแคลนี่ ผักเคล อืม ปู เหมือนเอ่อ ชื่ออะไรนะ เหมือนกระถินเลยนะเพื่อนๆ เนาะ เหมือนกระถินเดะ ปู อืม เหมือนกระถิน อืม แซ่บ โอ้ย โอ้ย อร่อย เผ็ด ซาร่าใส่พริกแห้งไป พริกขี้หนูสด สามเม็ด พริกแห้งอีกเจ็ด เป็นสิบเม็ด มันเผ็ดมาก อืม เผ็ด อืม ปลูกเอง อร่อย อร่อย อืม เราเคี่ยว ก้ามปู เอ้ย ขาปูไปด้วย อืม โอ้ย หยุดไม่อยู่เลยเพื่อนๆ โอ้ย หยุดไม่อยู่จริงๆ อืม ไก่ อืม ไก่อร่อย แก้เผ็ด โอ้ย เราไม่ไหวละ ไม่ได้เอาน้ำมาด้วยเพื่อนๆ เผ็ดมาก เดี๋ยวซาร่าไปกินต่อนะ เนาะคลิปยาวแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆเบื่อเนาะ วันนี้มาตำแตง เก็บแตงมาจากสวนเนาะ เก็บแตงมาจากสวน เอามาตำกัน เนาะ เนี่ยเราปลูกผักเราก็ได้อย่างเงี้ยละค่ะ นี่ตำแตงนะจ๊ะ มีปูด้วย โอ้ย เดี๋ยวซาร่าเก็บไว้กินต่อนะ ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว แตงจากสวนเก็บมาใหม่ๆสดๆมาตำเลยนะ โอ้ย แล้วก็ โทมาเทนเอ่อ มะเขือเทศ นะเพื่อนๆนะ นะคะ มะเขือเทศของเรา ปลูกเอง ทำเองหมดนะ นั้นซาร่าเยอรมันขอฝากคลิปเท่านี้ละกันนะเรามากินชิวๆกันนะหลังบ้านนะตรงสวนสวนน้ำตกเรานะ เผ็ดมาก นะ เราก็ฝากคลิปเท่านี้ละกันเนาะ นั้นซาร่าเยอรมันฝากทีนะคะกดติดตามกดไลค์ให้ซาร่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะจะไปกินน้ำละ เผ็ดเผ็ด โอ้สวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย